สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้โบจะพาทุกคนมาเก็บผักไปส่งลูกค้ากันค่ะ อันนี้ก็จะยังมืดๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้าพอดีเลย ผักที่เราจะเก็บวันนี้นะคะ ก็จะมีกรีนโอ๊กนะคะ อันนี้ก็จะแหว่งๆหน่อยเพราะว่าโบได้เก็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเดินมาดูตรงนี้อีก ก็จะมีเป็น Red Rapid นะคะ สีแดงของเรา หน้าตาดูไม่สวยนะคะ แต่ว่ารสชาติเขาดีมากๆเลย แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เขามีลักษณะ อ่า กลิ่น เวลาเราเคี้ยวเขาจะมีลักษณะเฉพาะตัวของเขาแบบอร่อยมากๆเลย ใครที่ยังไม่เคยทานนี่ต้องเปิดใจให้เขาบ้างแหละนะ ไม่มีรสขมเลยนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น butterhead butterhead มีไม่เยอะนะคะ ดอกกุหลาบสีเขียวของเรา นี่เก็บไปบ้างแล้วนะคะ ยังแหว่ง อันนี้ก็จะเป็นกรีนปัตตาเวียนะคะ อันนี้อร่อยมากๆเลย กรอบ กรอบหวานไม่แพ้กับ กรีนคอร์สเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะพาดูเร็วๆนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ไม่ทันไปทำงานตอนเช้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ แต่ว่าตอนเช้านี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นโบรีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวไปทำงานไม่ทัน แล้วก็ กลัวเก็บผักไม่ทันส่งลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็จะออกจากบ้านแต่เช้านะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะเก็บกรีนโอ๊กให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ช้าๆก่อน เดี๋ยวพวกนี้โบก็จะให้ดูอยู่ แต่ว่าโบจะรีบเร่งเร็วๆนะคะ เดี๋ยวโบจะค่อยๆอธิบายนะคะ แล้วก็เตรียมภาชนะที่เราจะใส่เขานะคะ พวกนี้นะคะโบได้เติมน้ำเปล่าก่อนที่จะเก็บแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ อันนี้โบไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวโบจะเริ่มเก็บเก็บเลยนะคะ ดึงออกมานะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้ให้คุณผู้ชมถอดถ้วยปลูกออกมานะคะ จะเก็บไว้หรืออะไรหรือเอาลงแช่น้ำเลยก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็รากของเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ผักไฮโดรโปนิกเราจะเก็บทั้งรากนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะ ตัดรากออกนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แพ็คใส่ถุงก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ม้วนเขาไว้แบบนี้ นะคะ แล้วก็ วางใส่กล่องของเรา แล้วก็เก็บอีก อันนี้โบไม่มั่นใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เป็นบิ๊กกรีนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ใช่วีเซอร์นะคะ เป็นกรีนโอ๊กใบใหญ่ เก็บขึ้นมาหรือจะจับแบบนี้ เก็บขึ้นมาแล้วก็หมุน เขาไว้แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวโบจะให้ดูใกล้ๆอีกนะคะ ดึงเขาออกมา ถอดถ้วยปลูกออก หาใบช้ำๆทิ้งนะคะ อ้าว จับเขาม้วนแบบนี้ วันนี้น่าจะประมาณสิบกิโลนะคะ ทั้งลูกค้าในหมู่บ้านนะคะ ลูกค้ากับที่ทำงานก็มี รึบ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าเขาแดดดีนะคะ แดดดี สภาพอากาศกำลังดีเนี่ย เขาจะต้นใหญ่มากๆเลย เราไม่ต้องทำอะไรเขามากเลยนะคะ นี่ก็เป็นทีของเลดและปิดนะคะ ก็ทำเหมือนกันแบบเมื่อกี้นะคะ ทำเหมือนกันแบบเมื่อกี้เลย เลดและปิดเราสามารถเอาเขาเก็บเขาไว้จนถึงห้าสิบวันก็ได้นะคะ โบลองแล้วไม่ขม รสชาติดี การกำหนดราคานะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่คุณผู้ชมที่ปลูกนะคะ จะกำหนดราคาเอาเลยนะคะ ราคาที่พอประมาณ ราคาที่ขายง่าย ราคาที่พอเหมาะนะคะ ไม่แพงเกิน แล้วก็ไม่ถูกเกินนะคะ เพราะว่าถ้าถูกเกินไป <laughs> เราจะขาดทุนของเราก่อนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราก็มีต้นทุนในการปลูกในการทำ สำหรับโบเองโบขายราคาเดียวเลย ทั้งปลีกทั้งส่งเลยแล้วแต่เลยนะคะ ทั้งปลีกทั้งส่งโบขายหนึ่งร้อยเลย หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งกิโลนะ แถมให้อีก อาจจะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แถมให้ทุกรอบ <laughs> ลูกค้าซื้อรอบไหนก็แถมทุกรอบนะจ๊ะเพราะว่าเราเป็นคนปลูก เราเป็นคนนะคะ เราก็ดูตลาดว่าเพื่อนๆเขาขายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางพื้นที่นะคะ ขาย แปดสิบ เจ็ดสิบ ยังขายยากเลยนะคะ แต่ว่าบางที่เนี่ยขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ก็คือขายแป๊บเดียวหมดเลย เรดแรปปิดนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน ถ้าส่วนมากวันนี้ลูกค้าจะสั่งรวมไปเลย แล้วก็จะเก็บไว้วันเสาร์อีกลูกค้าสั่งอีกประมาณสี่กิโลนะคะ ให้ไปส่ง ก็จะได้เก็บไว้ อันนี้โบเก็บเขาตั้งแต่อายุ สามสิบแปด วันเลยนะคะ ก็คือลูกค้าเริ่มสั่งโบก็ เริ่ม เติมน้ำไว้ไปทีละกล่องนะคะ โบ โบไม่ได้เทน้ำ <coughs> ในกล่องทิ้งนะคะ เพราะว่า อ่า เขาก็มีลักษณะที่แบบว่าดูดน้ำขึ้นมาเยอะแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นก็ อ่า อากาศ แดดดีมากๆ อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง นะคะ ผักเขาก็ดูดน้ำขึ้นมาดี อันนี้ก็มีฝนตกลงมา เราไม่มี โรงเรือน อ่า เราไม่มีพลาสติกมุง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ถึงกับว่าทำความเสียหายให้กับผักของเรานะคะ แต่เป็น ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเมื่อกี้นะคะ ฝนตกแรงๆนะคะ ทำความเสียหายให้ผักเราเลยทีเดียวแหละ บัตเตอร์เฮดก็ พุ่มเล็กนะคะ แต่ว่า น้ำหนัก <laughs> ดีมากๆเลย เพราะว่าเขาจะแน่นตรง ลำต้นของเขา ตรงพุ่มที่ ใบชูออกมา ก็จะได้ยินทั้งเสียงนกเสียงกาเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าบ้านโบน่ะอยู่อยู่ กลางทุ่งเลยนะคะ อยู่บ้านหลังเดียวกลางทุ่งเลย บัตเตอร์เฮด ให้คุณผู้ชมดู นี่เก็บ ต่อไปก็จะเป็น อะไรดี เป็น กรีนปัตตาเวียสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็กกัน กรีนปัตตาเวียนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกับ ผักกาดหอมอิตาลีหรือว่าอันเดียวกันนะคะ ไม่มั่นใจ แต่ว่าลักษณะเดียวกันเลย กรอบ อันนี้กรอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเวลาเนี่ยเดินไปไวมากๆเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ยังตีห้าแล้วก็แป๊บๆหกโมงเช้าเดี๋ยวก็โอ้โหหกโมงครึ่งอีกแล้วจะได้ อาบน้ำไปทำงานอีกนะคะ ถ้าใครไปทำงานตอนเช้าก็ รีบตื่นตั้งแต่เช้านะคะมาเก็บ รอ เรามีคนส่งนะคะ เดี๋ยวให้แล้วจะให้ สามีไปส่งให้นะคะ โบก็จะเขียนในถุงไว้ว่าของใครของใครอยู่ที่ไหนบ้างนะคะใครจ่ายแล้วนะส่วนมากก็ ลูกค้าก็จะโอน จ่าย แล้วมีหน้าที่ไปส่ง <laughs> ใบข้างล่างเขาก็จะเหลืองๆหน่อยนะคะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจมันก็ตามสภาพร่วงโรยโรยราของเขา อันนี้โบ ดูน้ำหนักจากสายตาแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ต้นต่อโลนะคะ เรียบร้อย ตัวนี้เป็นกรีนปัตตาเวียนะคะ ไปเก็บไปไป แพ็คกัน โอเคหลังจากที่เราเก็บผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวโบจะมาแพ็คของนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่โบเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมดู <coughs> ถุงที่โบใช้จะมีสองขนาดนะคะสำหรับหนึ่งกิโลแล้วก็ครึ่งกิโลนะคะ นี่ สำหรับหนึ่งกิโลโบจะใช้ถุงขนาด สิบหกคูณยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็สำหรับครึ่งกิโลนะคะโบจะใช้ขนาด สิบสี่คูณยี่สิบสอง แล้วก็จะมีหนังยางของเราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอ่า <coughs> เป็นตราชั่งนะคะแล้วก็จะมี ตะกร้าตัวนี้ไว้ลองชั่งน้ำหนักอ่าของผักของเรานะคะแล้วก็จะมี ปากกาเมจิไว้เขียนชื่อลูกค้าในถุงนะคะเดี๋ยวจะลืมแล้วก็จะมีอ่าเป็น เชือกนะคะที่โบได้ทำไว้ มัดให้ลูกค้า นี่ นี่อันนี้ทำเอาเองนะคะไม่ได้ซื้อมาทำเอาเองคุณผู้ชมจะใช้เป็นเชือกฟางเชือกอะไรก็ได้นะคะเดี๋ยวมาเริ่มแพ็คกันเลย <coughs> ก่อนอื่นก็เปิดเครื่อง ชั่งน้ำหนัก อันนี้โบได้พาเคย คุณผู้ชมดูแล้วนะคะว่าใช้ยังไง <coughs> ก็ต้องเลยค่ะตื่นแต่เช้า แล้วก็เอาตะกร้าเราลงไปนะคะ ตัวนี้ตะกร้าของเรามีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้า กรัมนะคะ เราจะกด น้ำหนักเขาออกนะคะ ให้เหลือ น้ำหนักเป็นศูนย์นะคะแบบนี้แล้วเราจะมาชั่ง เดี๋ยวดูรายชื่อลูกค้าก่อนนะคะ ที่ที่จดไว้เดี๋ยวลืม เอาลูกค้าท่านแรกหนึ่งร้อยนะคะ เตรียมถุงออกมา อันนี้โบพาทำเฉยๆนะคะ คุณผู้ชมจะทำยังไงก็ได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วโบจะเขียนชื่อลูกค้าไว้เลย มันจะได้เขียนง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ลืมด้วย เขียนชื่อแล้วก็เขียน ที่ส่งนะคะ แบบนี้ เห็นหรือเปล่าอ่ะสมมติว่าเห็น <laughs> แล้วเราก็มาจะชั่งน้ำหนักผักของเราเลยนะคะ อันนี้ กดออกอีกนะคะ เพราะว่าเขาไอ้นั่น ผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้ ชั่งลงเลย อันนี้ก็มีน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมแล้ว กระเบนปากกาเวีย ถ้าเราจะขายเราก็เราน้ำหนักเขาไม่เท่ากันนะคะคุณผู้ชมโบเลยขายเป็นกิโล ถ้าจะสิบบาท ถ้าต้นละสิบบาทอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะเลือกต้นที่ใหญ่กว่าใช่ไหมคะ โบก็เลยเลือกที่จะขายเป็นกิโล เตอร์เฮด อ่า เรดแรปปิด ใส่อะไรให้อีก ใส่ อ่า อันนี้ดีกว่า นี่ลงแล้วเห็นหรือเปล่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าฝั่งทางนั้นนะคะหนึ่งพันยี่สิบกรัมนะคะ เดี๋ยวโบจะแพ็คใส่ถุงเลย เดี๋ยวโบจะให้ดูดีกว่า นะคะ แล้วก็หยิบถุงของเราออกมา แล้วก็หยิบผักของเราออกมา ถ้าเขาต้นใหญ่ก็จับแค่ต้นเดียวนะคะ อันนี้เขาต้นเล็กแล้วก็ไอ้นั่นด้วย แล้วก็ใส่ถุงของเรา นี้นะคะ เห็นหรือเปล่า ค่อยๆใส่ถุงลงไป เอารากเขาลงไปแบบนี้ ให้สวยงาม ค่อยๆทำนะคะ เพื่อไม่ให้เขาบอบช้ำ เพราะว่ากว่าจะถึงมือลูกค้า เดี๋ยวนั่งรถไปอีก แล้วก็เอาต้นใหญ่ๆเขาไว้ อ่า ข้างบน ต้นเล็กๆเราค่อยวางไว้ข้างบนก็ได้ <laughs> ต้นใหญ่ๆเขาวางไว้ข้าง โซนล่างนะคะ นี่ แล้วก็ ใส่ตัวที่เหลือลงไป เสร็จแล้วก็มัดให้สวยงาม ตัวนี้ถุงใหญ่ก็จะมัดหน่อยนะคะ โบอยากให้มันแน่นเลยโบจะใช้หนังยางสองเส้น มันใหญ่ ถุงใหญ่มากๆ อันนี้เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ยังไม่เสร็จ แล้วก็จะใช้อันนี้มัดนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นถุงหิ้วก็ได้นะคะ ใส่ถุงหิ้วอย่างเดียวไปเลยก็ได้ จะใส่ถุงใสแล้วก็ ใส่ถุงหิ้วนะคะ ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะถือไปได้ง่ายๆนะคะ จะแดนเสร็จแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีเก็บผักของโบนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ อ่า มือใหม่นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเก็บผักยังไงนะคะ จะขายกิโลละเท่าไหร่ก็ทำแบบโบได้นะคะ หรือว่าจะอ่า <coughs> เพิ่มราคาขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ หรือว่าจะลดราคาลงมาอีกก็ได้ก็นะคะ แล้วแต่ว่า อ่าวัตถุดิบนะคะ อุปกรณ์เราซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราได้มาแพงเราก็คิดขึ้นมาอีกอาจจะเป็นร้อยสิบ ร้อยยี่สิบบาทแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าขายยากนะคะ โบก็อยากแนะนำให้ทำเป็นแพ็คเล็กๆก็ได้นะคะ อาจจะไม่ขายเป็นกิโลแบบนี้ อาจจะเป็นแพ็คละ ยี่สิบบาทนะคะ แพ็คละสามสิบบาท อย่างนี้ก็จะขายได้ง่ายๆนะคะ อาจจะ ถ้าลูกค้าไม่ไม่ออเดอร์ไม่สั่งเราเรามา เราก็เก็บไป ขับรถขายอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ เพราะว่าโบสะดวกแบบว่าอ่า เก็บให้ลูกค้าแล้วก็ให้สามีไปส่งให้นะคะ เพราะว่าโบก็มีงานทำ อ่า ประจำอยู่แล้วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์ อ่า ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ วันนี้โบก็รีบมากๆแล้วนะคะ อ่า ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ